อยู่กับช่อง K.U.Y จัดไปทุกคน
ก็โอเคครับอยู่กับผมในช่อง K.U.Y Channel วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะ โอเค ก็จะเป็นรหัสนี้เลยนะครับทุกคนนี่เป็นรหัสก็จะเป็นทางด้านของหมัดคาราเต้มนุษย์เหงือกนะครับผมแล้วก็จะเป็น เอ่อผลปีศาจของบักหาหนวดดำนะครับผมแล้วก็จะเป็นดาบ ยามะนะครับผมที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ส่วนฮาคิก็จะเป็น ฮาคิ อาร์ จี บี เช่นเคยนะผมนี่ฮาคิเกาะก็จะประมาณนี้ผม มีแค่แขนนะโอเคเพราะว่าผมไปปรับมาให้เหลือแค่แขนนะผม ส่วนฮาคิสังเกตก็เห็นได้โคตรไกลเลยนะทุกคนเนี่ยคือแบบฮาคิสังเกตของรหัสนี้ก็มองไปเห็นสวรรค์มองไปเห็นเทวดานะผม
มอง
นี่พระอินทร์พระอิศวรนะผมที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะเห็นเฮ้ย แล้วก็มีจริงๆด้วยทุกคนโอ้โห พระอินทร์กับพระอิศวรนะผมตอนนี้กำลัง ยืนฟาร์มช่วยกันอยู่นะผมตอนนี้จากการคาดเดาของฮาคิสังเกตของผมนะผมโอเคงั้นผมจะขอมาสุ่มผลก่อนละกันนะผมนี้กดไปเลยกดได้เลยครับผม สุ่มผลปีศาจไปกดซื้อปุ๊บเรียบร้อยก็ได้เป็นผลไม้แห่งรักมานะครับผมนี้เป็นผลของแฮนค็อกนะผมว่าที่ภรรยานะครับผม
ตอนนี้เรา
ของเอ่อของใครวะของลูฟี่นะครับผมนี่ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัดนี่บอกเลยว่าโคตรตึงโอเคก่อนจะไปวิวนะครับผมก็เอ่อตัดภาพไปขายของก่อนละกันนะทุกคนเออไป
รีวิว แจกเครดิตสุ่มไก่ตันฟรี สุ่มครั้งละเก้าเครดิตเท่านั้น โค้ดเราสามารถหาได้จากเพจร้านได้เลยนะครับทุกคน เราก็กด Copy แล้วนำมาเติมในเว็บ Blox Fruits-Zone ได้เลยนะครับผม เข้ากดเติมโค้ด กดวางโค้ด แล้วก็กดใช้งานโค้ดเรียบร้อยครับผม นี่ได้แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เครดิตมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมาสุ่มไก่ตันผลโมจิตื่นดาบคู่โอเด้งหมัดครบ กดซื้อเลยครับผม ครั้งแรกได้เกลือมาครับผม เครดิตหมดเดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มนะครับทุกคน สร้างซองอั่งเปามาใครทำไม่เป็นให้กดดูตรงนี้นะครับผม มาเรามาสุ่มต่อกันนะผมครั้งที่สองได้เกลืออีกแล้วครับผม มาเรามากดสุ่มอีกครั้ง ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห ได้แล้วครับ โอ้โห นึกว่ามันจะได้ยากกว่านี้นะผม ตอนนี้รหัสก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยได้เร็วมากครับผม นี่ก็จะเป็นรหัสทางด้านของโมจิตื่น ดาบคู่โอเด้งหมัดก็จะครบทุกหมัดเลยนะครับผม คุ้มสุดแล้วครับร้านนี้ ใครอยากสุ่มตามผมนะครับ แค่ครั้งละเก้าบาทเท่านั้น เข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ เว็บ Blox Fruits-Zone
โอเคกลับมารีวิวกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ไปเราขอลงไปรีวิวด้านล่างนะผมนี่แบบนี้เลยนะผมเราจะเริ่มรีวิวกันที่หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนะผมนี่มาเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะผม นี่ mastery อยู่ที่ห้าร้อยแปด mastery ใช้ได้ทั้งสาม skill นะผมนี่ พุ่งไปผมสำหรับ skill X แล้วก็จะเป็น skill C นะผมนี่ ส่วน ผลปีศาจก็จะเป็นผล มืดนะผมนี่ mastery หนึ่งร้อยสิบเอ็ด mastery นะผมส่วนดาบก็จะเป็นดาบยามะใช้ได้ทั้งสอง skill นะผม mastery สามร้อยห้าสิบ ไปเรามาดูที่ค่าพลังนะผมค่าพลังพลังโจมตีระยะประชิดก็ตันเรียบร้อยแล้ว สองพันสี่ร้อย นะผมพลังป้องกันก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า พลังดาบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พลังปืนหนึ่งพลังผลปีศาจหนึ่งร้อยสามสิบหก mastery นะผมนี่ส่วนดาบก็จะมีทั้งหมดสิบเจ็ดเล่มนะผมนี่มาเริ่มต้นที่บีเซนโตะเลยนะผมอ้าว กดสวมใส่เรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้อ้าว รู้สึกว่า เซิร์ฟน่าจะ ping นะครับทุกคนผมกดสวมใส่แล้วทำไมมันไม่มาให้ผมอ้าวแล้วคนคนนั้นว่ายังไงเอ้า เอามาแล้วครับท่านผู้ชมเอาเขาว่ามาได้ไงโอ๊ยเอาละครับผมเจอผลทรายคอกระไดตัวปลอมนี่ เป็นไงล่ะเจอหนวดดำตัวปลอมใช้ skill C นัดเดียวนะผม เรียบร้อยเลย ลงไปที่นรกเลยผมนี่ ส่วนวิเซนโตก็จะใช้ได้ครบนะผมส่วนดาบต่อไปก็จะเป็นดาบบิ๊กมัมนะผมอ้าว เอาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ เซิร์ฟน่าจะ ping แดกจัดนะผมคือแบบผมใช้ไม่ได้เลยผมนี่กดสวมใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมขอรีเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะผม โอเคตอนนี้ผมก็ได้รีเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่โอเคเรามากดดูที่ item ครับผมไปดาบบิ๊กมัมโอเคครับตอนนี้ก็กดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้ได้ทั้งสอง skill mastery อยู่ที่สามร้อย mastery นะครับท่านผู้ชมนี่โคตรตึงเลยครับผมมามาดูที่ item ต่อไปก็จะเป็นดาบชิ้นนี้นะผมบอกเลยว่า skill มันแบบเหมือนกระดาษเกินไปนะผมคิดว่านะผมหลังจากที่ผมรีวิวมาหลายๆรหัสนะครับผมนี่ดูเอฟเฟกต์ skill มันไม่ค่อยสวยแล้วนะผมนี่มันเหมือนกระดาษเลยนะผมเป็นภาพ สอง ดี นะต่อไปก็จะเป็นโพ วี หนึ่งนะผม mastery อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ mastery นะผมนี่แบบนี้เลยอ้าว สวัสดีนายเป็นใครเนี่ยเอ้ยจังหวะนี้ ผมเปิด พี วี พี มาว่าไงเจอกับผลพระเอาแล้วครับจังหวะนี้ระหว่างผลมืดกับผลพระว่ายังไงใครจะชนะใครจะแพ้ เอาแล้วครับจังหวะนี้เอา เดี๋ยวก็ร่างเล็กเดี๋ยวก็ร่างใหญ่เขาไปไหนแล้วทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเน็ต ping แล้วก็ค้างมากด้วยนะครับท่านผู้ชม มาผมเจอเขาแล้วจังหวะนี้ skill Z ไปจังหวะนี้ไม่โดนครับผมมาพุ่งมาพุ่งมากระโดดพุ่งมาแล้วผมหลบจังหวะนี้โอ๊ยเอาแล้วครับผมเจอพระผมเจอพระตึงครับผมเอาจับผมทุ่มโอ้โห ไอ้หนุ่มไททัน โอเคทุกคนผมรู้สึกว่าผมค้างมากเลยนะผมเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปตอนผมจัดการมันเสร็จนะผมสำหรับไอ้เจ้าคนเอ่อเจ้าอาวาสนะผมนี่คือพระตื่นแล้วก็จะเป็นเจ้าอาวาสที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเคไปตัดภาพไปเลยและแล้วฉากสุดท้ายก็จะมาถึงครับผมดูดมาจังหวะนี้ skill Z เอาไม่ใช่ skill X นะผมแล้วก็ skill C เรียบร้อยผมตายไปแล้วอ้าวผลแสงอยากเจอเหรอ เจอ skill Z ไปหน่อยเป็นไงล่ะนี่หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะเวลน้อยเกินไปนะผมผมเลย one shot ได้เลยนะผมนี่มาเรามารีวิวกันต่อ โพวีหนึ่งก็ใช้ใช้ได้ทุก skill นะผมโอเคส่วนอ้าวผมไม่สามารถเปลี่ยนดาบได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเออ กำลังอยู่ในการต่อสู้นะผมมันไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าดาบที่ผมจิ้มมานี่คือแบบใช้ได้ทุก skill นะผมยกเว้นตั้งแต่ ดาบไอ้นั้นลงไปนะผมพวกดาบกากๆนะผมส่วนปืนก็จะมีทั้งหมดเจ็ดกระบอกนะผมที่ผมรู้จักก็จะมีคาบูชะ ธนู ธนูระเบิดนะแล้วก็จะเป็น ปืนพิษนะผม ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของกากๆนะผมนี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกไอเทมในการเอ่อเสริมพลังของเรานะผมผมก็ใช้เป็นผ้าคลุมคาตากุรินะครับผมนี่โคตรตึงส่วนผลก็จะมี เอ่อผลหนอนสามหัวนะผมแล้วก็จะเป็นผลเอ่อผลกระจกแตกนะผมนี่บอกเลยว่าโคตรตึงส่วนที่เหลือก็จะเป็นผลเกลือๆไก่ๆนะครับผมนี่ทุกคนก็คงจะรู้จักนะผมก็จะประมาณนี้สำหรับรหัสนี้นะครับผม ก็แบบว่าเออไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะผมเงินก็มีอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสองเบลีนะผมส่วน game pass ก็ไม่มีนะผม ค่าพลังก็รีวิวไปตั้งแต่ต้นคลิปเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็มาดูผลปีศาจนะผมว่ามันจะมีผลปีศาจถาวรไหมนะผม สำหรับใครที่อยากได้ผลเสือหรือผลโมจิถาวรก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมในเพจ Facebook ของเพจ Blox Fruits Zone นะผมนี้บอกเลยว่าสุ่มไก่ตันมีแต่ของดีๆนะผม ถึงร้านค้าใน Blox Fruits จะไม่ดีนะผมแต่ว่าร้าน Blox Fruits Zone นะผมบอกเลยว่า สุ่มไก่ตันนี่ครับผมห้าสิบบาทได้ของอย่างแน่นอนนะผมผมมั่นใจได้เลยนะผม น่าจะประมาณห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับผมได้จริงๆนะครับผม บอกเลยว่าไม่มีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้นนะผมนี่บอกเลยว่า เว็บเขาดีจริงนะผมนะ โอเค ส่วนดาบทูชิตะกับดาบยามะนะผมก็เอาไปทำเป็นดาบคู่ได้เลยนะผมเพราะว่า mastery ก็สามร้อยห้าสิบทั้งคู่แล้วนะผม นี่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ฝากถึงพวกที่คอมเมนต์ว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งไม่แจกจริงว่ะเฮียเอาแค่ยอดไลค์กับยอดคนดูเท่านั้นนะผมโอเคงั้นพวกมึงดูนี่นะเดี๋ยวกูจะแจกรหัสนี้นะครับผมตอนนี้เลยนะผมนี่รหัสขึ้นมาแบบนี้เลยไอ้เฮียแม่งตัวใหญ่ๆเลยไอ้สัส มึงดูไว้กูแจกจริงครับผมคือแบบผมก็ทนไม่ไหวนะทุกคนคือผมก็ตั้งใจทำคลิปอะตั้งใจมาแจกให้คนดูแล้วดูมัน มันดูคลิปไม่จบครับผมแล้วมันก็แบบบอกว่าไม่มีรหัสจริงๆนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์ว่ามาคอมเมนต์ด่าผมนะผมโอเคงั้นผมไม่ขอบ่นอะไรมากครับผมฝากไว้แค่นี้แหละบ๊ายบาย